สัญญาณว่าคู่แท้กำลังจะโคจรมาเจอ มาเปิดไพ่ขลัง Oracle เพื่อดูคำตอบกันครับ ไพ่ใบแรกบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่โชคชะตากำลังสนับสนุนคุณ มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะได้พบกับคนที่เข้ากันได้อย่างลงตัว การโคจรมาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของโชคที่พาคุณมาพบเจอกัน ไพ่ใบที่สองก่อนที่คู่แท้จะมาถึง คุณอาจต้องผ่าน การแยกจากคนที่ไม่ใช่หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณเติบโต การแยกทางครั้งนี้ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเตรียมตัวให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักที่แท้จริง และไพ่ใบที่3ก่อนที่คุณจะพบคู่แท้ คุณอาจรู้สึกเหมือนต้องแบกรับภาระหรือความเจ็บปวด แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเมื่อคุณปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ได้ คู่แท้ของคุณจะเดินเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ สัญญาณคู่แท้กำลังโคจรมาเจอในช่วงเวลาปลดปล่อยความเจ็บปวดและเตรียมพร้อมความรักใหม่ที่ดีที่สุด ถ้าคุณ รู้สึกว่าใกล้พบคู่แท้แล้วพิมพ์พร้อมอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์เลยว่าหนูโชคดีที่สุด